ลูกพับ
ลูกพลับ
ลูกพลับ
สวยมากเลยค่ะ แต่ส้มชอบกินลูกเหี่ยวมากกว่าลูกเขียวนะคะ ลูกเหี่ยวมันอร่อยกว่า <laughs> แกะให้กินด้วยสีสวยมาก <laughs> What are you doing? Oh my god. <laughs> สวัสดีครับ ทีมทำอะไรคะ
สวัสดีครับ Persimmons.
Persimmon พูดว่าลูกพลับ ไทย say ลูกพลับ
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 <laughs>
Persimmon.
ว้าว นี่นะคะมีคนสั่งไว้แล้วนะคะ มีลูกค้าประจำทุกปีสั่งไว้ค่ะ เราส่งออกไปต่างรัฐเนาะ ปีนี้ก็คือดูส้มต้องเอาเชือกผูกไว้นะคะ เพราะว่าสงสารต้นมันอ่ะ อืม แบบนี้ถึงเขียวๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมันมันกรอบแล้วก็หวานแล้วนะคะ นี่ ปีนี้ลูกใหญ่ขึ้นเลยสงสัยต้นมันใหญ่ขึ้นเนาะก็เลยลูกใหญ่ขึ้นปีที่แล้วลูกนิดเดียว ดูคุณทิมเขาแยกไว้ทำไมก็ไม่รู้ ดกอยู่นะคะ นี่ กิ่งหนึ่งแบบ โน้มมาแล้ว หวานแล้วก็ไร้เมล็ดนะคะต้นนี้ส้มส้มพยายามที่จะตอนกิ่งยังไม่ทันมีเวลาตอนกิ่งเลย หลายคนอยากซื้อต้นเนาะส้มเพิ่งกลับจากตลาดนัดนะคะ ไปขายผักแล้วส้มก็ต้องชิปปิ้งของส่งไปรษณีย์อีกต้นไม้แล้วก็ผลไม้นี่นะคะ ก็จะให้ทีมช่วยเก็บเดี๋ยวก็ต้องไปเก็บพริกอีกต้องส่งของออกไปรษณีย์ค่ะ กล่องนึงไม่รู้ว่าได้กี่พาวเนาะนี่นะคะ ก็มีอีกท่านหนึ่งที่สั่งลูกพุทราจีนด้วยก็จะเอาใส่ในกล่องเดียวกันแล้วก็กะเพราค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูทีมเก็บพุทราจีนค่ะ จูจูบี
Wow, super well ripened.
ว้าว ลูกใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ นี่กรอบหวานนะคะ พันธุ์นี้กรอบหวานมาก นี่ อันนี้เราเก็บสองรอบแล้วนะคะ กิ่งมันจะหักสงสารมันก็เลยเก็บไปก่อนรอบหนึ่งแล้ว นี่แตกๆแบบนี้อร่อยหวาน ไม่ต้องรอให้เป็นสีน้ำตาลหรือช็อกโกแลตเลยนะคะ แบบนี้ก็หวานพอละ อืม <laughs> เสียงกัดพุทราอืม หวานมาก ทีมเอานี้มาให้ส้มกิน <laughs> ลูกเนี้ยอร่อย หวาน แต่ส้มชอบกินลูกเหี่ยวมากกว่าลูกเขียวนะคะ ลูกเหี่ยวมันอร่อยกว่า <laughs> มามาอีกแล้ว <laughs> ขออภัยเสียงเคี้ยวกรุบๆ ต้นนี้ก็มีนะคะ ดูทุกคน แต่พันธุ์นี้ไม่หวานนะส้มก็เลยไม่ขาย ไม่หวานเลยนะคะ เอาไว้ให้มันแก่แบบนี้ก่อนแล้วค่อยกินลูกเหี่ยวมันเนาะ ก็มันไม่หวานเลย ต้นในเล้าไก่นู่นก็มีอีกนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดู มันอยู่ในเล้าไก่อย่างดกเลย เดี๋ยวนู่นเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ <laughs> นี่อย่างดกเลย ตอนนั้นก็ไม่หวาน <laughs> เดี๋ยวต้องต้องจัดการแล้วมันอยู่ในเล้าไก่เอายากมาก ตอนนี้ก็จะมีไอ้ทับทิมนะคะ ทับทิมกำลังแก่แล้ว นี่ ทับทิมสวยๆ มะเขือพวงอันนี้ส้มเก็บไว้เอาเมล็ดพันธุ์นะ มะเขือพวงเยอะมากเลย นี่ แม่ไก่อยากออกไข่ตัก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  โอ้
I think these are quite ready yet.
It's ready. อีกแล้วนะครับ
Not super sweet yet. They're not.
ทีมบอกว่ายัง
They're not really bitter.
ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ก็ไม่ฝาดเนาะ ครึ่งเปรี้ยวครึ่งหวานละมั้งค่ะ เห็นไหม Ooh. What about this one?
Much better.
ลูกนั้นดีกว่า เขาบอกว่าลูกนั้นหวานกว่านะคะ เดี๋ยวส้มลองกิน หวานหรือไม่หวาน
It's much better.
ไม่หวานมากนะคะ แต่ว่าจูซี่แบบว่าน้ำเยอะมากเลย อยู่เมืองไทยขายลูกละ ตอนนี้ส้มอยู่เมืองไทยหลายปีก่อนลูกละห้าสิบบาท อย่างแพงเลยนะคะ อาจจะยี่สิบห้าหรือห้าสิบจำไม่ได้แล้ว แกะให้กินด้วยสีสวยมาก อร่อยไหม ทิมอร่อยไหมคะ
Mm-hmm.
อร่อย <laughs> แซ่บ
Mm. It's very good.
ดูคอไปโดนไอ้น่าจะไปเก็บถั่วฝักยาวเมื่อวานนี้ <laughs> ทำยังไงเกิดแผลไม่รู้นะคะ <laughs> เมียบีบคอ ที่บอกว่าเมียบีบคอ <laughs> What are you doing? What does that mean, sweetheart?
Blink twice.
Why? Sorry, I'm not American. I don't know that.
I need help.
You need help. <laughs> Oh, that's what it is. That's why if you need help, you need to uh, you need to bring to white. Oh my god. <laughs> Yeah, pick your bucket, sweetheart.
ตะกี้ทีมบอกว่ารอยแดงที่คอแปลว่าเมียผมพยายามฆ่า ถ้าเขากระพริบตาสองครั้งแปลว่าเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือค่ะ หลายคนบอกว่าทีมเป็นเสือยิ้มยาก อาจจะยิ้มยากจริงๆค่ะ แต่ขี้เล่นนะคะ หลายคนก็อาจจะถามว่าน้องส้มขยันจังเก็บเงินไว้ไหนนะคะ เงินที่ได้จากการขายผักก็ผ่อนรถผ่อนบ้านเนาะ แล้วก็ส่งให้แม่ที่เมืองไทยด้วยก็ไม่ได้เหลือนะคะ ช่วงนี้ส้มก็ไม่ค่อยได้ไปทำงานร้านอาหารแล้วไปอยู่นะคะ แต่ไปแบบว่าอาทิตย์ละประมาณ สิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงท้ายวิดีโอแล้วส้มต้องรีบไปแพ็คของก่อนที่ไปรษณีย์จะปิดจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ส้มและทีมเสมอมาค่ะ สวัสดีจ้า